เฮ้ยโยกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ เอ เอฟ เค ยังไงครับผม วันนี้ก็มาถึงทางด้านของ Rift แล้วครับผม วิธี เอ เอฟ เค Rift ทำยังไง ไปดู โอเคครับผม อันดับแรกครับผมก็เอาเหมือนเดิมครับผม AutoHotKey ครับ ก็โหลดมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็โหลดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปโหลดของ Macro กันเลยโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ทางด้านของ Macro ที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือ This Salmon นั่นเองก็ให้ทำการปิดสิ่งนี้ก่อนเลยครับผมนี่เข้ามาตามนี้ครับมานี่รูปโล่ครับผมกดเข้ามาก็ให้ทำการปิดป้องกัน real time นี่ไปเลยนะครับผมสำหรับใครยังไม่ปิดก็กดปิดให้เรียบร้อยครับแล้วก็โหลด Macro กันก็วิธีโหลด Macro ก็หาห้องนี้ให้เจอนะมาโกแล้วก็เข้ามาที่ เอ วี เอ วี เอ โอ เนี่ยครับผมแล้วก็กดเวิร์หนังสือตัวสีฟ้าๆตรงเนี้ยกดดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดโอเคครับผมเมื่อเพื่อนๆโหลดเสร็จแล้วครับผมมันก็จะได้เป็นหน้าตาของอันนี้นะก็กดแตกไฟล์ให้เรียบร้อยครับแตกไฟล์เสร็จกดเข้ามากดเข้ามาแล้วก็กดที่ช่องว่างตรงเนี้ยของ โฟลเดอร์กด กด Ctrl C Copy นี่มา กดไปที่รูปโล่เลื่อนลงมาการยกเว้นเพิ่มการยกเว้น อ่าเพื่อนๆจะเข้าไปที่ไอ้ทางการยกเว้นตรงนี้นะให้กดไปที่คำว่าโฟลเดอร์ แล้วก็ก๊อปวางอันนี้ได้เลยปั๊บ อ่าอย่างนี้ครับมันก็แค่นี้ก็ Macro ของเราก็จะไม่โดน Microsoft เล่นครับผมก็คือมันจะลบตัวนี้ทิ้งมันมองว่าเป็นไวรัสแต่จริงๆมันไม่ใช่นะโอเคจากนั้นก็กดเข้าไปที่อันนี้ได้เลย จากนั้นก็ไปเข้าเกมกันครับอ่ะก่อนเข้าเกมครับผมเกือบลืมไปมาตั้งค่าของ Microsoft ของ Windows เนี่ยให้เสร็จก่อนก็คือปรับอัตราส่วนนะให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับผมแล้วก็ปิด เอช ดี อาร์ ให้เรียบร้อยอย่าเปิด เอช ดี อาร์ นะไม่งั้น Macro มันจะเพี้ยนนะครับผมก็ปิดประมาณนี้สำหรับตั้งค่าในส่วนของ Windows นะโอเคครับผมก็เข้าเกมแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะก็ก่อนแรกสำหรับเพื่อนๆจะไม่เป็นเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้ก่อนให้ทำการกด เอฟ สิบเอ็ด ย่อให้เป็นอย่างนี้ ย่อให้หน้าจอมันเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ อ่ะกดย่อไปโอเคเสร็จแล้วก็ย่อเสร็จแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง ครับ โอเคแล้วก็มาตั้งค่าของ Roblox กันต่อเลยตั้งค่า Roblox ก็ปรับเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ปรับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ปรับ Camera Sensitivity เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ ปรับกราฟิกเนี่ยให้เหลือหนึ่งขีดครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตั้งค่า Roblox นะ โอเคเรามาต่อกันที่ทางด้านของ Macro ครับผมก็กดเข้าไปที่คำว่า Main Webhook Webhook นี่คืออะไรอันนี้ก็คือของ Discord ครับผมมันคืออะไรไปดูกันโอเคครับผมก็มาที่หน้าของ Discord ไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็มันคือดู stat ครับผมว่า stat เนี่ยมันเอาไว้ดูว่าเราเนี่ยอัตราชนะเท่าไหร่ฮะปะเล่นไปกี่ตาแพ้ไปกี่ตาครับผมเอ๊ะ Macro run ไปกี่ชั่วโมงครับผมก็ประมาณนี้นะเนี่ยเอาไปดูของพวกนี้นะ นี่ครับก็แนะนำให้ทุกคนเซตเอาไว้นะว่ามันดีมากๆเลยในการ เอ เอฟ เค จะได้ไม่ต้องมาเปิดคอมดูนะเราเปิดโทรศัพท์ดูได้เลยเช็คจาก Discord เอาโอเคครับผมก็วิธีจะเพิ่มอย่างนี้ทำยังไงก็กดไปที่ ช่องข้อความสักช่องหนึ่ง ไปที่ช่องแก้ไขช่อง เราไปที่คำว่าการรวม webhook แล้วก็สร้าง webhook มาสำหรับใครที่ยังไม่มีก็กด webhook ใหม่ได้เลยมันก็จะแบบมาเลย สำหรับผมผมมีเยอะแล้วมีเยอะมีล้นมากก็ผมจะเอามาสักตัวหนึ่งอย่างเช่นมันตัวนี้ ผมก็ก๊อปมันมา แล้วก็ กดวาง กด save แล้วก็ลอง test webhook ครับผม วิธี test webhook ให้ทำการกด เอฟ สี่ ครับผม กด เอฟ สี่ ปั๊บ มาไหม ถ้าไม่มา ให้ทำการปิด macro เปิดใหม่ครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปปิด macro เปิดใหม่ ผม ไปสอนตั้งค่า private server ก่อนเลยดีกว่า Auto Reconnect ครับผม สิ่งสิ่งนี้จำเป็นโคตรๆแล้วผมในการใช้ เอ เอฟ เค Rift นะผม เพราะบางครั้งอ่ะ เกมมันชอบหลุดชอบเด้งครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จำเป็นในการที่เราสามารถที่ เอ เอฟ เค ต่อได้นะ ก็กดเข้าไป Auto Reconnect ครับผม ก็จะเป็นอันนี้นะ เป็น พี เอส Link อย่างนี้ขึ้นมา อ่าโอเค เราจะเพิ่มยังไง มันต้องใช้ใส่อะไรก็ให้ทำการเข้ามาที่ทางหน้าของ Config Private Server ครับผม วิธีเข้ามาหน้านี้เข้ามายังไง อยู่หน้าเกม กดเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ กดเข้ามา แล้วก็กดสร้าง private server แล้วก็เป็นรูปตัวเราอย่างนี้นะ ก็กดไปที่ สาม จุด เนี่ยผม กดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ copy link เนี่ย ไปวางที่เบราว์เซอร์ตรงนี้ได้เลย อ่า ผมส่วนผมผมวางไปแล้วมันจะได้เป็นลิงก์แบบนี้มานะ อ่าเราก็ทำการกด copy อย่างนี้ แล้วก็กดเข้ามาเพิ่ม save อ่า อย่างนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการกด เอฟ ห้า อ่า แบบนี้คือติดครับผม โอเค อ่าแล้วผมขอ ปิด macro เปิดใหม่แป๊บนึง จะ test webhook ให้ดูนะโอเคผมเข้าเกมมาแล้ว ผมปิด macro เปิดใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกด เอฟ สี่ ได้เลย test webhook ติดไหมเรียบร้อยแล้วครับผม ติดไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ webhook นะ อ่า ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ set main อันนี้เสร็จแล้วนะ ก็ให้เซตตามนี้ เซตยังไง โอเค อันดับต่อไปครับผมนั่นก็คือการ เอ เอฟ เค Rift ครับผมนั่นก็คือ DANDADAN ครับผมทำยังไง เพราะตอนนี้มันเป็น Rift ของ DANDADAN อยู่นะ เพราะ Rift ที่แล้วผมสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้จะเป็นของ DANDADAN DANDADAN ก็กดเข้ามาที่ Rift ครับผมก็ทีม เซตทีมส่วนตัวผมใช้จะเป็นทีมที่ ห้า แล้วกันนะ กด enable นี้ให้เรียบร้อยครับผมกด enable event แล้วก็ DANDADAN การ์ดเนี่ยให้เลือกเป็น นี่ครับผมเป็นนี่นะ fish ฟิติกอะหมัดครับผมมันรูปการ์ดหมัด อ่ะ ส่วนทีมเนี่ย ทีมอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลย โอเค ก็ใช้เป็นทีมที่ ห้า นะ ก็คือ แน่นอน DANDADAN ตัวที่ต้องใช้ครับผม เอสคาโนโมนาดเพียงเท่านั้นใช้แค่ตัวเดียวเลยในการ เอ เอฟ เค DANDADAN ง่ายมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะยากมากสำหรับ DANDADAN มันเป็นของที่ requirement ค่อนข้างสูงในการ เอ เอฟ เค DANDADAN นะผมนั่นก็คือคุณจะต้องมี fam ครับ ใช่ครับผม คุณจะต้องมี fam ซึ่ง fam นั้นน่ะมันก็คือ fam นกครับผม ซึ่ง fam นกเนี่ยไม่ใช่ fam นกตัวไหนจะใช้ได้นะ มันจะต้องเป็น fam นกที่มี damage ช่างมันไม่สน เราสนอย่างเดียวเลย คือระยะครับผม ระยะเนี่ย แนะนำนะ ประมาณสิบ สิบ บวกอะสิบ บวกน่าจะเล่นผ่านอยู่ แนะนำก็ประมาณสัก สิบสอง สิบสามละมั้ง ระยะพวกนี้ถึงจะเล่นผ่าน ซึ่งผมไม่ได้ test ระยะพวกนั้นนะ เพราะว่าพอดีว่า fam ผมเนี่ยมันบวกระยะ ยี่สิบสี่ ผมใช้ fam ตัวนี้นะ แล้วมันเล่นผ่านเล่นผ่านแบบ easy easy เลยอะ ผมไม่รู้ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมี fam นกเหมือนผมไหม เพราะ fam นกผม มันไอ้เหี้ยมันเพิ่มระยะค่อนข้างเวอร์เอาจริง มันหายากอยู่ระดับตัวนี้ ระดับหัวแถวอะเอาจริง ก็แนะนำให้หามาประมาณ สิบ บวกบวกนะ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้หา ต้องมี fam นกก่อนนะ ถ้าใครไม่มีก็น่าจะต้องอด AFK นะสำหรับ rift rift นี้นะว่า rift นี้มันยากจริง เอาจริง rift นี้ค่อนข้างยากนะสำหรับ DANDADAN เนี่ย โอเคครับผมก็วันนี้ผมก็เซตเป็นทีมที่ ห้า เสร็จแล้วนะ แล้วก็ผมจะมา สอนไปทางด้านของ แล้วก็กดเข้ามาที่คำว่า config helper ครับผม อ่า import config อ่ะ import config อันนี้คืออะไร อันนี้จะเป็นการเอา config ของคนอื่นน่ะเอามาใส่ ให้สำหรับ macro ของเรานะ อ่า config ที่ผมจะใช้ครับผมก็คือกดเข้าไป กด open folder ได้เลยนะ มันเปิดตรงไหนวะ มองไม่เห็นอ๋อไอ้นี่มันบัง อ่ะโอเค กดเข้าไป นี่ครับผมโฟลเดอร์ โล่ง โล่ง โอเค เราไปเอา config มาใส่กันเลยดีกว่า โอเคครับผมก็นี่ครับผมเป็น config ที่ผมจะใช้นั่นก็คือ DANDADAN ครับผมเป็น config จริงๆผมไม่ทำเองผมก็ไปเอาไปก๊อปของคนอื่นมาอีกทีนึงแล้วก็มาทำนะ ผมทิ้งเครดิตไว้ให้ ตรงกลางหน้าจอเลย ปิ้ง อ่านั่นแหละครับผมผมไปเอามา โอเค แล้วผมก็มานิดๆหน่อยๆโอเค ก็นี่คือ config ที่เราจะใช้นะครับผมก็ไปโหลดได้ ผมก็จะทิ้งไว้ Discord เหมือนเดิม อ่าวิธีเอา config เข้ามาอย่างนี้เข้ามาไงก็กดไปที่ config helper กด open folder เปิดเข้ามาปั๊บ อย่างนี้ครับผม อ่ะใน config ผมทิ้งไว้นี่ อ่า ผมก็เอา config ตรงนี้เข้ามา มาใส่ปั๊บ แล้วก็กดแตกไฟล์ด้วย โอเค แตกไฟล์ กดเข้ามาโฟลเดอร์จะต้องเจอ สาม ไฟล์นี้ครับผมนะโอเค นี่ผมสำหรับ config แค่นี้ครับผม เราก็เอา config เข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม ดันดันดัน ทีมที่ ห้า ครับผม ผมจะใช้เป็นทีมที่ ห้า นะ อ่า โอเค นี้อันนาเกตฉาอันนากิฟไลฟ์ฟูดโอเค เป็นสเตนนะครับผม สเตนจี้ สเตนจ้า ออกเสียงไงวะ มันแปลว่ากลยุทธ์อะ ออกเสียงยากชิบหาย โอเค นี่ครับผมก็เลือกทีมเราก็เป็นทีมไหนก็ได้นะ ส่วนตัวผมใช้เป็นทีมที่ห้า ส่วนไอ้สเตน ไอ้ กลยุทธ์เนี่ย สเตนจี้ สเตนจ้าเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม ผม ผมก็จะใช้เป็นทีมที่ห้านะสำหรับใครที่ใช้เป็นทางด้านของ Macro All in One ที่ผมแจกไปคลิปที่แล้วนะ แนะนำให้ใช้เป็นทีมที่ห้า เหมือนกับในผม เหมือนกับผมในคลิปนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปทับกับพวก AFK เก่าๆที่เราเซตเอาไว้นะ ก็อ่าอันนี้สำหรับใครที่ใช้ AFK สำหรับที่ผมเซตเอาไว้นะสำหรับ macro ตัวที่แล้ว แล้วกด import เข้ามาครับผมอ่ะ Import เสร็จแล้วครับผมเราก็เข้ามาเช็คที่ทางด้านของทีมที่ห้าตรงนี้นะปั๊บ นี่มันจะขึ้นไปอย่างประมาณนี้ครับผมเอคานอร์ burn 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 แล้วเข้ามาดูของทางด้านของที่ห้าหน่อยโอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่ลงถูกต้องก็จะเป็นประมาณนี้โอเคผมเมื่อลงถูกแล้วแล้วก็ rift ครับผมก็เซฟเป็นทีมห้าโอเคเรียบร้อยแล้วนะอ่าโอเคแล้วก็สิ่งอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเซฟครับผมนั่นก็คือทีมที่ห้านี่ครับผมเอสคานอร์ ก็ ตัวที่เหลือจะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้แล้วแต่ผมผมใส่เป็นไอเซนไปแล้วกันนะโอเคจากนั้นก็ กด run macro ได้เลยครับผมเดี๋ยวมันก็จะรอ rift เกิดมันจะทำอะไรของมันเองนะ อ่ะ ลืม ลืม เกือบหลอกให้ run macro แล้วปิดแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมเซตลายเสร็จหมดแล้วใช่ไหมเซตทีมดูฮงดีมนะห้า placement เสร็จแล้วกดไปที่คำว่าฟาร์มครับผมกดไปที่ฟาร์มครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าดู rift ด้วยครับผมติ๊กคำว่าดู rift อย่างนี้นะติ๊กดู rift แล้วกด save ครับผมอ่าแล้วเราจะค่อยเราก็ค่อย run macro ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดคำว่าเช็ค เอ วี setting ด้วยครับผมกดติ๊กนี้นะ กด save ได้เลย แล้วเราก็ทำการกด run macro ได้เลยครับผมโอเคแต่ผมคงจะไม่ได้ run ให้ดูหรอกเพราะว่าที่ผมอัดอยู่นี่ก็ จะตีสองแล้ว อันนี้เขา rift มาก็ประมาณตีสองพอดีแต่ผมมี rift ที่ผมอัดทิ้งเอาไว้ให้ดูแล้ว เราไปดูคลิปนั้นกันผมผม run อะไรให้ก็เหมือนกับที่คิดได้เลยผม แค่อธิบายเพิ่มเติมเฉยว่ามันต้องเซตอะไรยังไงนะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เป็นแบบแจกตัวแบบสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับผมเพราะว่า มัน ตัวหนึ่งเลยอ่ะก็คือ เวอร์ชันอ่ะมันจะเป็นเวอร์ชันเดิมมันก็คือแบบถ้าเวอร์ชัน เวอร์ชัน macro มันเก่ามันก็จะมันก็จะเก่าเลยนะครับผมสำหรับที่ผมจะแจกไปงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมโดนพวกทางเอ่อพวกแบบที่มันจะต้องเอาไฟล์ไปลงอ่ะเขา หาว่าผมอะไปฝังพวกไวรัสใส่พวกเขาแล้วแบบเอามา scam อะไรพวกนั้นอะจริงแต่จริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไวรัสนะคือเขามองเป็นอย่างนั้นอะก็คือผมทำอะไรไม่ได้มัน ยังไงก็คือผมแม่งจะโดนแบนไม่ให้อัปโหลดไฟล์อะไรพวกนั้นนั่นแหละเออ ผมก็เลยไม่สามารถที่ทำอย่างนั้นได้ก็อาจจะเป็นทางด้านของเป็น config แทนนะแล้วผมทำ config มาให้ เป็น config อะไรพวกเนี้ยอ่าพวกเนี้ย ก็วิธีลงก็เหมือนเดิมก็เหมือนผมสอนไปแล้วในคลิปนี้นะ วิธีลง config ก็ลงง่ายๆครับผม config ก็เซตตัวให้ถูกลง config แค่นั้นครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมจะก็ประมาณนี้ยังไงอาจจะไม่ได้มีคลิปแบบแจกตัวปุ๊บกด run ใช้ได้เลยอาจจะไม่มีแล้วนะอาจจะเป็นแบบ config แทนนะก็ ขอ แจ้งท่านคนดูนะที่แห่งนี้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วละไปดู เอ เอฟ เค กันแต่นั้นก็ บายแล้วผมเจอกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย